แฟนทิ้งเครื่องกลับ
ไม่แฟนก็นั่งรถกลับ
อ๋อแล้วแฟนไปกับใครแฟนไป
แฟนเขาไปกับลูกไปกับทางญาติบ้านพี่น้อง
เอารถอะไรมา
เอารถไอ้ตอนนั้นฟอร์ด
ฟอร์ดสีแดงอ่ะ
เออฟอร์ด หมายจับ
หมายจับของศาลอาญาเนี่ยที่พี่อ่านให้ฟังอ่ะที่ลงวันที่นี้ก็คือที่เราจับกุมเราในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตัวบุคคลอื่นโดยทุจริตหลอกลวง
แล้วผมก็ไป
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลบิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
เข้าใจแล้วพี่เดี๋ยว
โอเคให้พี่อ่านให้ฟังทั้งหมดก่อนเนี่ย นั่นแหละหรือข้อมูลเป็นเท็จโดยประการที่น่าเกิดความเสียหายแก่ประชาชนและสมคบขึ้นไปตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำการฟอกเงินและได้กระทำการฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้สมคบกันร่วมกันฟอกเงินก็พูดง่ายๆว่าหนึ่งมันมีคนไปหลอก หลอกผู้เสียหายในพวกที่เป็นคดีพวกเครือข่ายพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายแก๊งที่มันหลอกลงทุนหลอกเทรดหรืออะไรทั้งหลายสุดท้ายมันจะมีข้อมูลบัญชีเราเนี่ยไปเกี่ยวข้อง
อืม
พี่ถามนี่เราไม่ได้อยู่กับแฟนใช่ไหมแฟนกลับเรียบร้อยนะโอเคนี่พาพี่ไปที่ห้องนิดหนึ่ง ห้องเรามีอะไรนะ
ก็ไม่มีอะไรพี่
ไปเคลียร์พี่ก็จะได้
พี่เกียร์
เคลียร์ไปนิดหนึ่งแล้วก็จะได้
พี่
ว่า สวัสดีครับหัวหน้า
ก็ ปัญหานี้แม่ง
เรานักบาสเหรอ
ใช่เป็นนักบาสทีม
เด็กทิวแผงงามเหรอทีมชาติไหมหรือเป็นแค่
เยาวชนพี่
เยาวชนทีมชาติ
เยาวชนแล้วก็เคยเป็นนักเรียน
เหรอ
อะไรวะนักกีฬา ทีมชาตินักเรียนนั่นแหละ
อ๋อ
นักกีฬาเยาวชนทีมชาติ
ไม่ต้องซีเรียสนะเราก็แค่ไปดำเนินการตามหมายแค่นั้นเองรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องอะไรก็
ไม่จะเรื่อง
501นะ
504
504
ผมตกใจเลยผมว่าวิ่งมาแบบ
อ่า
ผมก็งง
ห้องพักดีไหมเนี่ย
ห้องพักโอเคพี่อันนี้เป็นกระเป๋าผมเป็นเสื้อผ้าผม
เหรอ ขออนุญาตนะ
ได้ครับพี่
ไม่มีอาวุธไม่มีเลยนะ
ไม่มีพี่ไม่มี
ไม่ซิมใช้อะไรเยอะแยะหมดเลยอ่ะ
ไม่ใช่พี่ซิมเป็นของไอ้ ที่ผมเติมไอ้นี่ตังไว้พี่ใช่พี่
เติมตังค์ ซิมพม่าเหรอ
ซิมพม่า
เอาไว้ทำอะไรวะเยอะแยะไปหมดเลย
ไม่ใช่ซิมพม่ามันเป็นซิมของไทยนี่แหละพี่แต่ว่ามันใช้ในพม่าได้พี่
อ๋อไม่ปกติเราเข้าออกพม่าบ่อยไหมหรือ
เข้าออกพม่าบ่อยเพราะว่าผมต้องทำงานกับพม่าพี่
หมายถึงว่าเอาของเอาอะไรเงี้ย
ไอ้พวกสินค้าผมทำพวกมือ
คือพันตำรวจโทขจร สวัสดิ์วิเคราะห์ข่าว ตอนนี้นำหมายศาลอาญานะที่ 17/1713